สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ไปต่อกันที่ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำนะคะ วางแผนกันค่ะ การงานเงินและความรักเรื่องราวของเนื้อคู่ เดือนตุลาคม 2565 วางแผนกันไปยาวๆค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันทุกวันค่ะ มีความสุขกายใจแข็งแรงทุกท่านนะคะ คำถามแรกค่ะ คำถามที่ดีก็เปลี่ยนชีวิตได้ วางแผนกันค่ะ ฮู้ชาวราศีกรกฎเป็นใคร ไปเกี่ยวข้องกับใคร อบอุ่นค่ะ มีความผูกพันนะคะ ผูกพันกับ ญาติมิตรพี่น้อง ครอบครัวค่ะ การกระทำปัจจุบันกรรม อันนี้น้ำหนักขึ้นระวังนิดหนึ่งนะคะ อบอุ่นใจดีมีเมตตาเป็นผู้มีประสบการณ์ ผ่านร้อนผ่านหนาว ญาติเยอะเลยค่ะ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย มาเกี่ยวข้องกัน ครอบครัวใหญ่ค่ะ ผูกพันกันสิ่งที่ได้มา ก็ ตนเองก็ได้พบกับ ลาภผล ประสบการณ์ สิ่งที่ดิ้นรนไขว่คว้า ไม่อยากได้แล้วค่ะ ปรารถนาเพียงความสุขสงบมาเยือน นี่ก็ได้ ปิดจ็อบแล้ว ด้วยประสบการณ์ สุขใดไหนเล่าจะเท่ากับความสุขสงบมาเยือนแล้ว ได้ทำการงาน กสิกรรม งานถ่ายทอด วิชาการความรู้ปิดจ็อบแล้ว มุ่งมั่นต่อไปเชื่อมั่นในตน ไม่ขาดศรัทธา มีกำลังใจ โครงการระยะยาวนะคะ ปลีกตัวค่ะ วังเวงวิเวกวิเวโวนะคะ มุกอ่อนไปข้างหน้า เกี่ยวข้องกับ ความมั่นคง ทางด้านจิตใจ ลาภผล การปรับตัวเปลี่ยนแปลง เดินทางศึกษานะเรียนรู้ใฝ่รู้นะคะก็ได้พบกับ ผู้ร่วมงานสนับสนุน การเดินทางการค้า ได้ บริหารมีสตรีนารีอุปถัมภ์ งานความสวยความงาม ทำธุรกิจ work from home ธุรกิจ ที่ทำให้ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ มีโอกาสได้ทำธุรกิจเล็กๆของตนเอง ได้ทำ ในสิ่งที่ถูกใจด้วยความรักเอาใจใส่ ยินดีรับใช้ ลงตัวแล้วนะบุตรหลานบริวาร ที่รักที่ถูกใจ ผ่านความรักผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็มีบุตรมาหนึ่งนะคะ ผูกพันกัน กับสัตว์เลี้ยงแสนรักกับญาติมิตร กับบุตรหลานบริวารแม้ไกลกันก็เหมือนใกล้ ได้บริหารการงานธุรกิจ โรงงานใหญ่โตนะเป็นผู้บริหารเองเลยจัดการเอง งานหนักเหน็ดเหนื่อยธุรกิจนี้ผู้คนคุ้นเคยกัน มาสนับสนุน ชอบทำการหนักเหน็ดเหนื่อยแบกหามนะคะ คนขยันค่ะ วัด ไปเกี่ยวข้องกับอะไร ทำอะไรวัดซับแหมน การงานการค้าการเดินทางการติดต่อ move on ไปข้างหน้านะคะ ได้ติดต่อกับผู้คน การเดินทางไกลก็ทำให้ชีวิตได้พบกับ การ move on ไปข้างหน้า มีผู้คนต่างที่ต่างถิ่นได้ติดต่อร่วมการงานกัน ผูกพันกันนะได้ร่วมการงาน ได้ลาภ จากผู้คนต่างที่ต่างถิ่นนะคะ สนับสนุนเกื้อกูลกัน บริหารจัดการ อะไรที่ทำนะก็ มีการแข่งขัน ตนเองก็บริหารกลุ่ม การงานนี้ด้วยตนเอง ด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตได้บริหารมีผู้คนสนับสนุน ยกย่องนะคะให้เป็นหนึ่งค่ะทางด้านปัญญาความรู้ความสามารถ อุดมสมบูรณ์ ไม่ประมาทกับสิ่งที่ทำ ด้วยปัญญาความรู้การได้รับการสนับสนุน จากแม่แม่สตรีนารีอุปถัมภ์ อะไรที่ทำก็ขัดแย้งกันบ้าง การสมรสความรักกับทางไกลขัดแย้ง ก็มีบุตรมาหนึ่ง ความรักหนทางไกลนะคะ The Sun สิ่งที่ได้มา สัตว์เลี้ยงแสนรัก ผูกพัน กันมั่นคง สนับสนุนการงาน สิ่งที่ได้มาได้บุตรที่ดีบริวารที่ดี ตนเองก็สำเร็จเฉลิมฉลองความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เป็นดาราศิลปะได้ทำงานศิลปิน เสียงเพลงดนตรีเริ่มบรรเลงนะคะ การงานสำเร็จนะคะ เฉลิมฉลองการงานลงตัว ฉลองชัยชนะ บริหารการงานด้วยความรู้ความสามารถลงตัวแล้วค่ะ มีผู้ร่วมยินดี งานเทคโนโลยีงานต่างประเทศ ลงตัวกับชีวิตการงานด้วยผลบุญทำกรรมเก่าปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นทำความดีต่อไปนะคะ การลงทุน การที่เริ่มสร้างสรรค์ด้วยความขยันนะเลือดลมดีมาก การลงทุน ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติงานบุญงานกุศลฉลองความสำเร็จเป็นครูบาอาจารย์ที่ดี โดดเด่นเป็นที่รู้จักใน วงสังคมชั้นสูง สิ่งที่ได้มาเป็นมรดกสืบทอด ได้บริหารการงานผูกพันมั่นคง ได้ทำการงานที่ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะใช้แสงสดใสได้รับการสนับสนุน ด้วยบุญ บารมีเก่า สิ้นสุดการรอคอยได้แก้ไขปัญหา อดีต ในณปัจจุบันนาชาติ ไม่มีเหตุบังเอิญค่ะสิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้ไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาจะได้ถึงกาลเวลาที่จะได้ด้วยผลบุญทำกับทำไว้ค่ะ ดวงตาเห็นธรรมก็ได้พบกับการลงทุนการงาน ที่ สำเร็จแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เหตุบังเอิญ นะ รักหนึ่งที่ปรารถนานะไปพบว่าคนขึ้นคานนะคะ ก็ไม่ได้ สมหวังดั่งใจปองนะเขายังขึ้นคานอยู่ค่ะคู่บุญเก่านะคะ รักจริงหวังแต่งแต่ มีเรื่อง บุญกุศลบารมี นะทำให้ แยกย้ายห่างกันไปไกลนะสร้างบุญต่อไปนะคะ แยกย้ายกันไปเพื่อการเรียนการงาน นะชีวิตคนเรา ต้องถึงการสิ้นสุดเมื่อพบก็ต้อง แยกย้ายกันเนาะ ไปต่อกันที่ where ที่ไหน The Sun อะไรที่ทำก็ จริงจังตั้งใจโดดเด่นประสบความสำเร็จ Where ที่ไหนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูได้รับการสนับสนุนส่งเสริมการเงินรายได้ยศศักดิ์ตำแหน่งสดใสมั่นคงกับการงานอาชีพนะโดดเด่นเป็นดาราศิลปินผู้รุ่งเรืองมีชื่อเสียงไกลๆนะคะตนเอง ได้รับการสนับสนุน Where ที่ไหนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นค่ะสิ่งที่ทำเป็นดาราศิลปะดนตรีเสียงเพลงเริ่มบรรเลง Where ต่างที่ต่างถิ่น ประสบความสำเร็จเหนียวแน่นมั่นคงการเงินก็ได้รับการ จับจ่ายใช้สอยนะรู้คุณค่ากับสิ่งที่มี ฉลองชัยชนะความสำเร็จ คิดฝันอะไรลงมือทำนะคะ แต่ถ้าในเรื่องความรักนะ แต่งานผิดหวังมีบุตรมาหนึ่ง ได้พบกับ อันนี้ได้ บุตรที่น่ารักนะแต่รักนั้นผิดหวัง ก็ต้องห่างกันไปไกล นะชีวิต ก็ ไปผูกพัน กับลาภผล กับสิ่งที่มีนะคะ นะ มีบุตรมาหนึ่งค่ะเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารไปพบกับคนที่น่ารักนะคะบริวาร ห่างไกลกันไปแล้วแวที่ไหนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศ รักจริงหวังแต่งนะคะแต่ก็มีเหตุให้ห่างกันไปไกล ความขยันหมั่นเพียรหลุดพ้นความทุกข์ได้ด้วยความเพียรคนขยันในการงาน นะก็สำเร็จกับการเงินการหารายได้สถานะการเงิน มั่นคงเศรษฐกิจดีนะคะ การเงินนะ ยศศักดิ์ส่องแสงสดใส เป็นผู้ มีไอเดียสร้างสรรค์มั่นคง มีโอกาสได้ทำธุรกิจ ที่ประสบการณ์ดีสำเร็จนะเล็งไปที่การงานอาชีพ ฉลองความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ตื่นเช้ามาสดใสเบิกบานนะคะรุ่งอรุณของวันใหม่ ไม่มีอะไรเพอร์เฟกต์หรอกค่ะ หญิงชายในฝันไม่มี แต่เตรียมความพร้อม กับโอกาสที่จะมาถึงอย่างน้อยการที่มาถึงก็คือ where ที่ไหนนะต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศแล้วก็ตนเองได้ฉลองความสำเร็จ การเงินรายได้ นะคะ ลาภผลการติดต่อค้าขายทางไกล ฐานะเศรษฐกิจมั่นคง เว้นเมื่อไร นะเมื่อไร ล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก ให้ไวค่ะ ล้ม100 ครั้งลุกให้มากกว่า101 ครั้งค่ะ เป็นผู้มีประสบการณ์นะกับความผิดหวัง เว้นเมื่อไรนะจะลุกขึ้นได้ ก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตหิอัตโนนาโถนะไม่มีใคร เริ่มต้นที่ก้าวแรกแล้วสมหวังอันนี้ผิดหวังในเรื่องคู่ การตัดสินใจ การมีคู่ครองผิดหวังล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ เข้มแข็งเข้าไว้ จะป่วยหายไข้ได้ โอกาส จะมาเยือนอีกครั้งตั้งหลักได้ก็ด้วยตนเองเข้มแข็งแล้วก็ ลันลา ชีวิตเริ่มต้นใหม่ ในแต่ละวันที่ผ่านไปนะเรามาได้เรียนรู้เพื่อที่จะต่อยอด อย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะคะ มีความสุขในแต่ละวันด้วยการได้ การเริ่มต้นใหม่ด้วยความมีชีวิตชีวาสดใสรื่นเริงเกี่ยวข้องกับ ดารางานศิลปะแต่งตัวเกี่ยวข้องกับผู้คนต่างที่ต่างถิ่นสัญจรไปมางานทันสมัยใหม่โฆษณาประชาสัมพันธ์ ได้ตั้งหลักใหม่มีโอกาสได้ทำธุรกิจของตนเอง อาหารการกินอุดมสมบูรณ์พร้อม บ้านเรือน อบอุ่น ด้วยการสังสรรค์หรรษา มีบุตรมาหนึ่งมีบริวารที่น่ารัก ความรักแม้จะไม่สมหวังแต่ก็ตั้งหลักใหม่ได้ กับชีวิตที่ได้เรียนรู้อีกครั้งนะ เป็นคน อิสระนะคะ ไม่ต้องผูกมัดยึดมั่นกับอะไรนะด้วย ผลของการเป็นผู้ อบอุ่นใจดีมีเมตตาภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตอันนี้ก็มีบุตรมาหนึ่ง การแต่งงานก็ได้พบกับ ความสุขสงบ มาเยือนอีกครั้งนะคะ ที่ไหนนะการเงิน ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นฉลองชัยชนะความสำเร็จมีการเงินใช้มั่นคง เมื่อไหร่นะ ประสบการณ์ที่เข้มแข็งเมื่อไหร่ ก็เมื่อ ฐานะ การงานการเงินเศรษฐกิจดีมั่งคั่งแล้ว การเงิน ในรอบ7ปีต่อมานะต่อไปอีกยาวๆนะ วันที่7เดือน7กรกฎาคม2565ต่อไปยาวๆนะคะล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ ชีวิตลันลา บริหารชีวิตตนเองและบริวารได้ด้วยความรู้ความสามารถ ฐานะดีเศรษฐกิจดีการศึกษาดีนะก็ ความสุขสงบมาเยือนมีพรหมวิหารธรรม ได้เติมเต็มจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์นะคะ เป็นผู้มีประสบการณ์ เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ Why ทำไม นะ เศรษฐกิจดีค่ะ ที่ไหนนะการเงินต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น การงานนะฉลองความสำเร็จแล้ว ยินดี กับโอกาสที่ได้ รับการเงินมั่นคง เว้น เมื่อไหร่นะความ มั่งคั่งร่ำรวยเศรษฐกิจดีก็ได้จากปัญญา วันที่ 7 เดือน 7 ได้ลาภผลไปอีกยาวไกลกับการตั้งหลักใหม่ ด้วยความเข้มแข็ง เดินหน้าต่อไป สู่ชีวิตใหม่ๆที่ เริ่มต้นด้วย ความรู้ความสามารถ นะ บางอย่างก็ต้อง วางเฉยอุเบกขานะคะ วายทำไม เศรษฐกิจการเงิน ความมั่นคง นี่ก็เกี่ยวข้องกับครอบครัวค่ะผูกพัน มั่นคงนะลาภผลไม่ได้ทำตามลำพังค่ะ การเงินนี้ผูกพันมั่นคงเหนียวแน่นนะเศรษฐกิจดีเล็งไปที่การงานอาชีพ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านวันเวลา ผ่านชีวิตล้มลุกคลุกคลานนะท่านกาลเวลาขอข้าขึ้นฝั่งโน้นได้ไหม ข้าผู้ขยันหมั่นเพียร ข้าผู้ ฐานะการเงินที่ได้มาจากประสบการณ์งานทางการแพทย์แพทย์หมอผ่าตัด พยาบาลทหารตำรวจงานสืบทอดมรดกเก่าแก่ ผู้มีประสบการณ์แตกฉานในงาน ล้มลุกคลุกคลานเดี๋ยวมันก็ผ่านไป กาลเวลาบอกให้ท่านขยันหมั่นเพียรต่อไป ลาภยศสักการะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปสิ่งที่หลงเหลืออยู่ก็คือ สิ่งที่ทำนั้นด้วยรักด้วยหัวใจนะคะ งานอยู่เบื้องหลังค่ะ ลาภผล การเงินรายได้ความมั่นคง เมื่อตนเองขยัน รอดแล้วนะ ล้มลุก ด้วยประสบการณ์ก็เป็นที่พึ่ง ของญาติมิตรสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะการลงทุนการงานการเปลี่ยนแปลงชีวิต ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ เป็นเศรษฐีแล้วคนหล่อคนสวยมีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบ มีความรักก็ไม่แห้งแล้งรักในงานก็ผลตอบแทนก็คือ การเงินมั่นคงเป็นเศรษฐีสวยคนหล่อคนงาม ก็ได้พบกับ ผู้ที่แม้จะพบกันแล้วจาก นะพบกันแล้วก็พลัดพรากไม่ว่าจากเป็นหรือจากตาย วันเวลาก็จะเยียวยาให้ได้ทุกสิ่งจงให้เวลากับเวลา ทำงานไปด้วยพักผ่อนลาพักร้อนไปด้วยชีวิตลงตัวแล้ว ให้กาลเวลาได้แก้ไขปัญหา บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องวางเฉยอุเบกขา มันเกินหน้าที่ที่จะรับผิดชอบ ความสุขสงบก็มาเยือนตามวันเวลา Nothing impermanent ไม่มีอะไรมาแล้วมั่นคงแน่นอน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา นะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ ชีวิตเมื่อไม่ประมาทกับการดำเนินชีวิต ก็จะได้พบกับ กาลเวลามาบอกให้ รู้ ได้เรียนรู้ชีวิตค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่มีอะไรที่แน่นอนแต่ก็อย่าประมาท กับหนทางเดิน ของ ผลประโยชน์รายได้ สิ่งที่ทำ เสียสละให้คนอื่นได้แต่ก็อย่าลืมดูแลตัวตนของตนเองนะคะ เป็นผู้ มีประสบการณ์ กับการงานอาชีพนะ อันนี้ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับ งานวิชาทางการแพทย์งานให้คำแนะนำงานนี้ การแข่งขันที่ตนเองสำเร็จค่ะ Motivation มีแรงขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายนะ Vision to the moon Vision มีวิสัยทัศน์นะคะ Mission to the moon มีแรงขับเคลื่อนนะคะ ตนเองค่ะมีแรงขับเคลื่อน มีความเป็นผู้นำ ที่ทำอะไรด้วยหัวใจรักนะคะ มุ่งไปสู่เป้าหมายแม้ไม่ได้อยู่บนดวงจันทร์อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ท่ามกลางของหมู่ดาวค่ะประสบความสำเร็จ กับการงาน ผูกพันกับญาติมิตรนะ humility เข้าใจตนเองก่อนที่จะเข้าใจใคร เมื่อเข้าใจตนเองก็ได้เรียนรู้ความสุขสงบมาเยือนนะคะ คนอบอุ่นใจดีมีเมตตาค่ะ ที่เหลือ ก็คือกำไรชีวิตค่ะ มีเป้าหมายนะคะ purpose จุดประสงค์จุดมุ่งหวังเป้าหมายฉายแสงสดใสนะคะ ด้วยประสบการณ์ชีวิตค่ะ